ให้พ่อมาออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายค่ะ <laughs> นี่ เดินออกกำลังกาย มีองค์พระด้วย นี่นะคะเดี๋ยวเรามาที่สถานแห่งความจงรักภักดีค่ะ สิบหกอำเภอรวมกันตรงนี้ อันนี้ก็คือมี พระพุทธรูปจำลองนะคะ หลวงพ่อโต เอ้ยนี่ตัวปลา มีปลาสองตัว นอนกันคู่หนึ่ง <laughs> นี่ปลาสองตัวค่ะ ตรงฝั่งนู้นที่มองเห็นก็คือเจดีย์สามองค์นะคะ อยุธยาค่ะ นี่นะคะ <laughs> อันนี้อันอันนี้คือ อำเภอจำลองอำเภอเลยครับพ่อ <laughs> นี่คือจำลองมาค่ะ